กูเกิดอัดเข้าไปอีกอัดเข้าไป
มื้อนี้สิพามาเอาปลาจ้า
แม่อย่าลงอย่าลงอะแม่
เบิ่งเล็กน้อยเบิ่งเล็กน้อยสอนปลา
อย่าลง
มีบ่เปลี่ยน
แม่จ๋า
<laughs> มีแต่ใบหมกม่วง
แม่อย่า
นะคะ
นั่น
ลงอ่ะ
ถึงว่ายังมันสิบอดเตะเขานั่น
แม่จ๋าอย่าลงเอา
ต้องเอาผักตบออกก่อน หลายโพด
อย่างมาก
แม่นางเอาแม่
ตามไป
นี่มันใบใหม่ใหม่
ไม่ได้หันหรอกลูกไม่ได้หัน
สีของเขาอะ
อ้าวมันไปใส่ล่ะ
หลังเลย
ฮะ
คุณ
เอาผักตบออก
เหมาเนาะซ้ำเหมาซ้ำ
เพราะว่ามันหลายโพด
ตั้งใจแบบนี้สว่าอยู่
<laughs>
มันผัก
จะไปยืนท้ายลูกไปเข้าท้ายลูก
จังสบายไง
นะแบบมันเฮ็ดขี้เหร่ไว้
จะสีดโอ้
จับไอ้แม่ว่าเห็นแล้วลงอย่าลงอย่าลงอย่าลง แม่อย่าลง
บ่ตีนหนูสิเปื่อย
เอากินยาแล้วก็มียา
<laughs>
เอามาผูกน้ำมันนี่ก็ได้บ่เอาไป
อยากสีด อ้าว
ฉีดก็เอาน้ำใส่ให้มันเต็มมันยังฉีดง่ายเอาน้ำใส่อีกให้มันเต็มไป ตักน้ำยื้อแองใส่ไป จักตัวเหรอ อีสามตัวนี่บ่โอ้อีสามตัวลงตัวนี้ได้หล่ะเนาะ มันหนักเหรอมันหนักบ่ขนมบ่หลายเอาน้ำใส่ให้มันเต็มมันจังฉีดได้ ฉีดที่จ้างเลยก็ว่า เอ้ยมันขั้นขาเด้ออย่าให้น้ำเข้าขาเด้อ
อยู่หนอง มีอยู่บ่เนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยวมันดีอยู่นี่แหละ
ยามทางสิยามมาทางสิเขาเสียถือยามไปหลีกทางพนำยามเขาเฮ็ดมากก็หลีกทางพนำเด้อ
ต้องเอาผักตบออก เอาปลาเดียวก็เอาลงไปคือเก่า
หอยหอย
มันไม่เสียเลยนะ
หืม
แม่นางมาจับนี่
อะไร
มันอยู่ในอันนั่นนี่ มาจับแม่
โอ้พุ่น โดดดังๆอยู่พุ่น งุ่มเบิ่ง นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย โอ้แบบหลายเลยนะ โอ้
เดี๋ยวหัวได้นี่เรานี่เรา
เขาแล้ว
ตัวมันหน่อยอยู่
อืม
กึบมิดดีๆอยู่
เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง
เก็บตะปาดก็มี
อีกเปียเมื่องานเราเห็นมันไปแล้ว
พูดป้าเขียดตะปาดบ่เขียดขายาวบักหลายหนึง
ไหน
พูด
หุ่น
อืม
แม่หนูแม่
เอาให้แม่ให้แม่เอาให้แม่สอน
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
พี่มันมาบ่อนอยู่พี่
ว้าว
น้ำไหลบ่มีก็เบิ่งมุมมันมุมมันอยู่มุมมัน
ว่าใช่ ไม่ตามใจ
อู้อาไม่น่า
เพราะว่ามันตันมันจะอู้ตัวมันไงเลยพุ่น
สอนไม่สอนสอนไม่สอนไม่สอน คู่ตัวนั้น
เส้นบ่
ว่าคู่ เงี้ย
น้ำมันบ่
เอา
หาแนวแม่
เอา สอนต่อ
อุ้ยยัง
มันก็อยู่ในหัว
จะไป
น้ำนี่เนี่ย
นี่เขียดก็มี เขียด
ทำ
เขียดอิหยังเขาเอิ้นเขียดจิก โอ้ ไปละ
นี่ปลาสลิด
ปลาสลิด
เอาเงี้ยมันเอา
สิ ตัวหน่อย
อุ้ย วิ
ฝุ่นมันบ่อน มันก็จะไป ดูฝุ่นแล้วบ้าน
ให้แม่อยากลอง
บ่ เอ้า <laughs>
มึงนี่คือไงวะ
สอนมั้งปีน
สอนเลยสอนเลย
สอน
เอาแม่สอนลูกแม่สอนเลย
พูน พูน ให้แม่สอนหนูปิน
เอาปลาเค็งออกไป
นี่สอนพักกัน
เออไปให้แม่สอนซะก่อนถือไปได้
เอาลงไหนแล้วมันไปทับผมเขาว่าเลย อันนี้มาลง
เดี๋ยว
พ่อประฟังคือ
กะสิดีอยู่นี่ละ เอาให้แม่สอน
รถย่างเต้นนี้ไปละ
อุ้ยอุ้ย ไอแม่ปลาอยู่ในหัน ตัวน้อย
สอนปลา เพิ่นเลี้ยงไว้พุ่นพุ่นโป้
อย่างว่าดิ
ตัวนี้ไง
ลูกไงวะ
ไหนไหน
มาไป
โอ้โห
ว้ายอุ้ย
มาพี่มาพี่มาพี่
ไป
ตัวใหญ่ได้บ่
ไงมาก
ว้า
นี่ละ อ่ะ
ถังเข้าไปได้
นี่ละ
เอามานี่มานี่
อันที่แม่ตกได้
โอ้
อุ้ยไม่น่าระวัง พ่อนี่นะป้าป๋า
ใจลูก
ปูปลาปลาดุกใหญ่
เอาถังเข้าไปในอยู่พี่เอา
อ่ะ
น้ำเบิด
มา
อ่า
เอา
เอาหนู
เอาไปตั้งโน่น
เยอะมากเยอะมากเลย
โน่นลูกโน่น
ปลาดุกใหญ่พุ่นพ่อ โดนบ่จังได๋ใหญ่ปานนี้
โอ้ยกระม้วนน่ะมาปล่อยไว้ให้นะมันบกเลยเอามาลง
โอ้ เอามาเทเลยอ่ะ นี่อยู่
นั่นหอยน่ะแม่นาง หอย
หอยก็มี
เก็บลงไปเขา
เอา เอาจ้ะ เป็นว่า
เลือกเอา
ใหญ่
เกียดบักคิดเกียดเขียวก็เอา
เขียดจิกกัน
ผู้ใดเอาดิ
นี่เขียดจิก กินได้อยู่ได้น่ะ
โอ้โห บ่เอาของตัวไหนมาก่อน จังเลือกเอา
เขียดตะปาดเขียดว่ามันเขียดตะปาดเขียดจิก
ว้าย
ถ่ายคลิป คลิปดีถือว่าบาด ตัวหน่อยก็เอาลงนะจังเลือกเอาก็ได้
เลือกเอา
ว้าตัวบักใหญ่เลยพุ่น ปลาดุกว่าปลาเข็ง ว้า เห็นบ่เนี่ย
นี่เข้าปาก
อุ้ยไข่
แม่นางมากินด้วยนี่
ไข่ไข่
แม่นางมากินด้วยนี่
เออมันเข่าเกือบบ่ล่ะ ตัวดำขี้ลืออยู่พุ่นเห็นบ่
แม่มันจะเข้าตาไหมนะ แม่นะ
สั่งมัน
มีบ่
เว้าเด้อ
ดีนะ มีเสียซ้อนอีก
พุ่นฮู้
ว้า
ตายตัวนี้เนาะเนาะ
ล็อกเกอร์
เบิ่งๆอย่าไปอย่าบัง
จับ แม่มีล็อกเกอร์บ่
ยังล่ะล็อกเกอร์
ปลาล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
คอกเกอร์อยากเบิ่งคอกเกอร์ไง
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยว้าย ก็ทิ้งมันออกไป
ไง
นั่นลูกภาษาที่ของมุมมันบ่จักบุ
มีปลาผาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ป้าป้าก็คืออหย่างอะ
ภาษามาหาตัวยังตัวเดียวเป็น เงี้ยเงี้ย
ว้าย นางป้าฟ้าก็คือตะภาพสิ เอเป็น ไปเติมน้ำที่เลยว่าสิ เอ้ยแม่นางคุณดิ แม่นางน้ำมันเข้าเกือบแม่นางบ่
บ่เกิดไม่นางบ่ได้หัว
คนเดียวมันนอนมันบ่
อันใด
เขียด
เขียดจิก โอ้เขียดบักหลายเลยเขียด เขียดปลาปาด
คือว่าได้ปลาดุก
ได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่
ปลาดุกกินได้เหรอ
ป้า
ปลาดุกกินได้
เพราะว่า
มันออก
พุ่นอ่ะเพราะว่ามันดีอยู่พุ่นอยู่พุ่นมันสิหลายกว่า อู้เป็นตาตัวใหญ่แท้
ปลาดุก
โอ้ เสียงมันบ่อนแหม
มาลงล่างมือให้
มันบ่ตัวใหญ่เลย
เป็น
เออ
เป็นหนังวะ
ตัวมันใหญ่กว่านี้บ่จังอ่ะปินอย่าบอกหนูปิน อ๋อ พุ่น พุ่น เห็นบ่ อ๋อ
นี่นั่นเด็กไม่นั่งนะ
ปลาดุกใหญ่แล้ว
มันอยู่ในหันแหละ
ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ดอกเบิ่งทรง
น่าจะรวมทั้งนี้
ตัวบ่ใหญ่ปล่อยมัน เอาแต่ตัวใหญ่
พ่อยังหนีได้บ่เนี่ย ยังหนีได้บ่
เนื้อเขามาว่าหา
มันสิ หักนะ
แม่ อยากลง
เอ้ย
โอ้พี่
หัว
ปลาดุกคือกันนะพี่จะสอนมาเนี่ย
อุ้ย
นี่มันเนี่ยนี่
ไล่มันไปเอาปลาสลิด เวลามือหายมา
ตัวหน่อย
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
พูนโอ้ไข่
ว้าย
ไข่เต็มท้องโตลำคือดือ
เออ
ปลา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  พูนน่ะปลา
ไม่น่าขาขาวขาดีขาเหละ
โอ้ขาขาวพุ่นน่ะ
มันไม่
แหมฟังตัวหนานี่มีฟังไอ้ม่อนมัน
นี่อยู่กองนี่
แม่นเออ
ไม่นั่งไม่นั่ง อันนี้มันอันนี้หนูบ่ได้ใส่
โอ๊ยได้ยินเสียงหรอ มันเสียงตรงวันนะ
มันบ่อนไปทางพูนมันหาตัวบักใหญ่อะ
มันบ่อนไปใช้สอนบ่ทันมันซื่อๆนี่
อีเป็น อีเป็นให้หนูเอาถิ่มอันใดว่าอันนี้ระวัง
อ้าวสอนมันนอนพูด
ไม่ว่าได้เออถิ่มเลยอะ
โอ๊ยจะขาดยังอะไรเลย
ถิ่มเลย
ค่ากระสอบ
ถิ่มเอาถิ่มไม่ได้อะ
ต้องเอาแง่อันนั้นเนาะ คนละข้าง
หูอยู่ไหน
ไม่นั่ง มาแล้วมาแล้ว
หูอยู่ไหน
เออเพราะว่ามันเข้าไปในแล้วนะตัวใหญ่ มันบ่อนอยู่บางหัน
มันมากระชับพื้นที่มันมา
ไม่น่ารู้ว่าอันตัวนี้เป็นหัวหน้าร่องดิ ว่า
ปลาเก๋งไข่
น้ำกำลัง
ปลาเลี้ยง
ไม่น่าปกติดูจะว่าใส่เกือบอยู่แต่ถ้าลงน้ำก็จะปกแบบนี้เลย หนูจะมาไม่น่าเขียดเขียด
มันก็ตัวหน่อย
เลี้ยงนี่จังเดือนอาจังสิได้อัน
มันแข็งมันก็
เป็นปีจังสีได้นะ
6 เดือนก็ได้กินแล้ว
บ่
แล้วก็ใหญ่ละ
ไม่นั่ง ตอน
หาอาหารพ่อเลย
แม่นางตอนแม่นางบ่อยู่อัน หนูอยู่กับจินดาอัน หนูอยู่กับจินดานั่นแหละป๋าบอกไงนะ
บ่ แม่หนูเอาบ่ ซีดเวท
หนูติดเบ็ด
นี่ค่ะ
ครั้งที่สองหลุดมือ
5-6 เดือน ได้กินเทื่อนึง
อู้
โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย
ว้าย
คุณนะ
อุ้ย ขาแหละเบิ้ลแล้ว
ตายคุณพ่อพี่น้องตัวบักใหญ่เลย
แม่นางแม่นางหัวบ่ แม่นางแม่นางแม่นางหัวว่ากางเกง อันตัวนี้ตัวโปรดหรือตัวบ่โปรด อันนี้คือตัวโปรดหนูหนูมักใส่
พุ่นพุ่น
เอาเสียบไปนี้เป็นตัวเลย
เพราะว่ามันเข้าไปในผักตบ เพราะว่ามันเข้าไปในผักตบแล้ว
ลาไกลแบบนี้ <laughs> ดาดาไก่ <laughs> แม่นางอัน เพิ่งเจอกันอันแม่นาง กินน้าคือหยานไก่ ไก่มันบ่ตอดละดิ
น้องบ่เคยเห็นไก่
เห็นไก่แต่หน่วยล่ะ ก็ยังบ่ชินอยู่
บ่พอแล้วบ่อาได้อยู่เด้นี่
แล้วจังเลือกออก
อุ้ยแม่นางเกือบหลุด
อู้
แม่นางหนูสามารถยิงอันนี้ได้
ไปซื้อเขาตัวซ้ำนี่ตัวละ อันปลาเก๋ง
เอาพูดแค่นี้ว่าถอนไปขายเลย
30-40ได้คือกันแม่อมนั่นแล้วรับซื้อแล้วย่างขาย
อันใดก็ได้
เขาซื้อกันโลเท่าไรมื้อนี้เขาก็บ่จัก
มันคู่เส้นด้านไปขายให้ แลกทองเอาไปขายว่าอร่อยกว่าน่ะ
เร็ว
ปลาเก๋งนี่บ่
มันแล้วก็เสียกำไรนะขายแล้วขาย
กำ อ๋อ
อร่อยอร่อยยังเป็นสินะ
ถ้ามันได้ก็เอาไปขาย ตัวใหญ่เด้นี่ ไปย่างตัวละตัวใหญ่ๆสิ หลายบาทอยู่บ่ เขาเจ้าก็สิย่ำเขาเจ้าขายคือแม่อุ้มน่ะเขาเจ้าก็สิผสมกันตัวน้อยตัวใหญ่
มันเป็นตัวหน่อยเลย
ก็บ่
ต้องเลือกอ่ะ
จังเลือกออกแบบหลาย ใส่ผู้ประผาเพิ่น โอ้ ปลาหยังอ่ะ ปลาเก๋งเหมือนกันดินแห้งค่ะเนาะบ่า พุ่น
พูน ขออยู่ ขออยู่หอมน้ำแม่นาง
มื้อหน้าได้สิพาไปอัน แย่แม่เป้ง
เงินเป็นใช่
มื้อนี้เอาปลาซะก่อน
เสือขาวเพื่อนเลย
ไม่เสียเหลือก็ได้ สักสี
นะ
เก่งหลายเลยนะนี่
อันนี้ไงกู ว้าย
จะดิดตึง
สลิดกับตัวใหญ่
มันไข่ตึง
ไข่โอ้ให้มันออกไข่ซะอ่ะ จะจังเอามาถิ่ม
อุ้ย
จัง
แม่เกือบรุด
โอ้ปลาสลิดไข่ อ่ะปลาไข่เต็มท้องเลย
แม่นางเกือบรุด
คุณปลาไข่เต็มท้อง
ว้าย แม่นาง แม่นางหัวว่าหนูมาจับ
ไข่เต็มท้อง
ปลาอีหยัง นี่ล่ะ
โอ้ย
แม่นางคือบ่ใส่ถุงมือ เป็นมาล้างมือให้
สงสัยมาทางพี่นะพี่มาหมุนทางพี่
ลูกสาวนำแล้วอะ สั้นละบ่
6 เดือนตัวซ้ำนี่เนาะเลี้ยง6 เดือนกันได้กินแล้วเนี่ย ตัวไง
นำเบิด พี่แม่
สิเอาปวกเอายังให้มันกิน
กินนั่งกิน
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งปลาดุกใหญ่ก่อน พี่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 
เป็นอาเถอ อาเถอ
พี่มันมาดีอยู่พี่
เอามา แม่เอามือออก มือออก อ่ะเป็น ไปสิ
โอ้ยมันขาด ไหลหาเป็น
แม่จ๋า
ปลาแต่ปลาไข่
พี่แม่จ๋ามันหนูเห็นแนวใส่ หนูเห็นแนวใส่อ่ะหนูหอมาใส่เด้อ ใส่ยังไม่นาง สีเหลืองอ่ะ ที่มันเป็นแบบผงแบบเป็นอ่ะมันเป็นสีนะ เจ้าแม่เด้อ เจ้าแม่ ไปแล้ว เป็นเมยหรอบ่ มันไปนั่งปากพัดลมกันเลย ไปบ่
นั่งหันไม่นั่งเกือบเหยียบปลา
อืม
ปลา มันไปนั่งตากพัดลมก่อน แม่นฉันเป็นเจ้านาย
ก็จะเอาปลาดุกปลาดุกมันไปดีอยู่เนี่ยค่ะ ปลาดุกใหญ่
ลูกหน้าลูกหน้า
ปลาดุกใหญ่นี่ค่ะ อืม ปลาดุกน้อยนี่พี่น้อง ปลา ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาดุก ปลาสลิด เดี๋ยวถ่ายเบิ่งปลาดุกใหญ่สักก่อน พูดพูด ดูมันอยู่แถวนี่บ่จ้าอ่ะ ยังหลายอยู่เด้นี่พุ่นบ่อน ปลาหลายอยู่นี่พุ่น ปลาหลายอยู่ โอ้ ปลาผาจะบ่เห็นดอกอ่ะ ปลานั่นบ่เห็นดอกปลาตัวใหญ่ๆ ปลาดุกนี่ ไปใส่บุนี่ไม่ใช่มันหมุนเข้าไปนะฮะ เบิ่งมันบ่อนมันหันตัวใหญ่เติบอยู่เด้เนาะอาเนาะ
น้ำมันไหลอยู่บ่เนี่ย
เพราะว่าขี้ตมไปอัดหูมันบ่จ้ะ หลายๆอยู่เด้นี่
จังเลือกเอา
จังเลือกออก
โอ้ยถึงมันก็ได้ นี่แหละ
โอ้พี่อู้ตัวบักใหญ่นึงเห็นบ่ ทางหลังมันโดดทางหลังมันหั่น
มันเห็นด้วย
ปลานิ่นก็มี
มันตายแต่มัน
ไหนเงี้ยเหมือน แม่เขาไม่เอาเลย ต้องใช้ขาด้วยแม่
โอ้ยมันตาย
ไปอุด
คือเขาโตออกไป แต่ไม่ให้มัน
พี่อ่า ปลายังหลายอยู่นี่เนาะเบิ่งส่งเนาะ ผู้
มันจะใส่ว่าปลาดุก
เพราะว่ามันขาวแจ๋ผักตบแล้วละ
เฮ็ดมองดียังไงเนาะ
ก็สิดีที่ไหนหั่นล่ะ
มันปลาชีวิตตัวเดียวเลยค่ะ
อันไหนเรา
เอิ้นซื่อ
โอ้ยใส่
เอาออกที่อย่างทั้งหมดเอาออกเลย
ยางเต็ม
มีบ่ บ่มี
ขายข้าวมันก็สี เขาบ้าง
มีแต่ปลาไข่ๆ ง่ายง่าย